ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ ความรักที่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โก๊ะเอง ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะ หลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่โยมอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่กลับซ่อนคำตอบสำคัญของชีวิตไว้ โดยเราไม่รู้ตัว โยมเคยรู้สึกไหมว่าในชีวิตของเรานั้นมักจะวนเวียนอยู่กับคำว่า ความรัก ไม่ว่าจะรักแบบไหน รักพ่อแม่ รักลูก รักคนรัก รักเพื่อน หรือแม้แต่รักตัวเอง เรามักจะเชื่อว่าความรักจะนำมาซึ่งความสุข ความอบอุ่น และความเข้าใจ แต่ทำไม บางที ความรักที่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ ทำไมยิ่งรักมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกหึงหวง ยิ่งผูกพันมากเท่าไหร่ กลับยิ่งกลัวการพลัดพราก ยิ่งทุ่มเทมากเท่าไหร่ กลับยิ่งโดนทำร้าย ทำไมความปรารถนาที่จะมีความรักของเรา ถึงมักจะนำไปสู่ความรู้สึกคับข้องใจและเป็นทุกข์ กับดักแห่งความรักเมื่อยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังกอดต้นไม้ที่สวยงาม แต่เรากลับกอดแน่นจนเกินไป กอดจนรากของต้นไม้ช้ำ กอดจนกิ่งก้านหักโค่น เราหวังว่าจะได้อยู่ใกล้ๆต้นไม้ตลอดไป แต่เมื่อเรากอดแน่นเกินไป ความสวยงามของมันก็เลือนหายไป เหลือไว้เพียงความเจ็บปวด ชีวิตในความรักของเราบางครั้งก็เป็นเช่นนั้นโยม เรามักจะเข้าใจว่าความรักคือการครอบครอง การยึดติด หรือการเป็นเจ้าของ ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องยึดมั่นในความรักอยู่ตลอดเวลา ต้องควบคุมอีกฝ่ายให้อยู่ในกรอบ หรือต้องเป็นหนึ่งเดียวกับอีกฝ่าย เราคาดหวังให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราต้องการ เรากลัวการสูญเสีย กลัวการพลัดพราก เราทุ่มเทให้ความรักจนลืมดูแลตัวเอง เราเปรียบเทียบความรักของเรากับผู้อื่น และรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็เริ่มยึดติดกับความรัก กับความสัมพันธ์ กับผลลัพธ์ที่คาดหวัง เราใช้ชีวิตอยู่กับความหึงหวง ความกังวล และความทุกข์ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ พุทธศาสนาสอนเรื่องอุปาทานโยม คือการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ อุปาทานนี่แหละที่ทำให้เราสร้างกับดักแห่งความรักขึ้นมา ยิ่งยึดมั่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์มากขึ้นเท่านั้น เพราะความรักที่เราได้จากการยึดมั่นนั้น เป็นเพียงความสุขจอมปลอมที่แลกมาด้วยความสงบสุขในใจ เมื่อความสุขสงบของเราไปผูกติดอยู่กับการที่ต้องมีอีกฝ่ายอยู่ข้างกาย การที่ต้องได้รับการดูแล หรือการที่เราต้องเป็นที่หนึ่งในใจของใครบางคน เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง หรือเมื่อเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ความเจ็บปวดและความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที ทำให้เรารู้สึกว่าความรักที่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ เส้นทางที่มองไม่เห็น ทำไมยิ่งรักมาก บางทียิ่งเจ็บ อาตมาอยากชวนโยมมาดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ความรักของเราบางครั้ง กลับนำไปสู่ความรู้สึกไม่เติมเต็ม และเป็นทุกข์ หนึ่ง ความคาดหวังที่บีบคั้น รักเพราะอยากให้อีกฝ่ายเป็นดั่งใจ โยม ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังวาดภาพที่สวยงามที่สุดในจินตนาการ เราตั้งใจวาดให้มันออกมาสมบูรณ์แบบตามที่เราออกแบบไว้ทุกประการ แต่บางทีสีก็ไม่เป็นใจ ภูกันก็ไม่เป็นอย่างที่คิด หรือภาพอาจจะเลอะเทอะไปเสียก่อนที่จะระบายเสร็จด้วยซ้ำ ความคาดหวังที่บีบคั้นนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ข้อหนึ่ง คาดหวังให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราต้องการ โยม เมื่อเรารักใคร เรามักจะมีความปรารถนาให้อีกฝ่ายเป็นไปตามที่เราคิด ไม่ว่าจะเรื่องความคิด การกระทำ หรือแม้กระทั่งความรู้สึก เราเชื่อว่าหากอีกฝ่ายทำตามที่เราคาดหวัง ความรักของเราก็จะสมบูรณ์แบบ แต่แท้จริงแล้ว มนุษย์แต่ละคนมีความเป็นปัจเจก มีความคิดเป็นของตัวเอง การคาดหวังให้ใครมาเป็นไปตามที่เราต้องการนั้น เป็นการสร้างแรงกดดันให้ทั้งสองฝ่าย และนำมาซึ่งความผิดหวังเมื่อไม่เป็นไปตามนั้น สอง ความสมบูรณ์แบบในความรักที่จับต้องไม่ได้ โยมบางท่านอาจเคยตั้งเป้าหมายที่จะมีความรักที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีข้อบกพร่อง ไม่มีเรื่องบาดหมาง การทำเช่นนี้ทำให้เราต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล และมักจะพบว่าไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จริง ความผิดหวังจากการที่ไม่สามารถไปถึงจุดที่ตั้งไว้ได้ สร้างความเหนื่อยล้าและท้อแท้ในใจอย่างมาก สาม กลัวการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ โยม ความสัมพันธ์ก็เหมือนทุกสิ่งในโลกนี้ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร การยึดติดกับภาพความรักในอดีต หรือกลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทำให้เราไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงได้ และทำให้เราต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เมื่อความสัมพันธ์ไม่เป็นตามที่เราต้องการ เมื่อความคาดหวังที่บีบคั้นครอบงำ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังพายเรือทวนกระแสน้ำ ไม่ว่าจะพายเร็วแค่ไหน ก็ยังคงอยู่ที่เดิม หรืออาจจะเหนื่อยล้าจนหมดแรงไปเสียก่อน สอง ความยึดติดในความครอบครอง รักเพราะอยากเป็นเจ้าของ โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังจับนกน้อยไว้ในมือ เรากลัวว่านกจะบินหนีไป เราจึงกำมือแน่นขึ้นเรื่อยๆ หวังจะให้นกอยู่กับเราตลอดไป แต่เมื่อเรากำมือแน่นเกินไป นกก็อาจจะบาดเจ็บ หรือบางทีก็ตายลงไปในมือของเรา ความยึดติดในความครอบครองนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ความหึงหวงและห่วงแหที่มากเกินไป โยม เมื่อเรารักใคร เรามักจะรู้สึกห่วงใยและห่วงแหเป็นธรรมดา แต่เมื่อความห่วงใยนั้นแปลเปลี่ยนเป็นความหึงหวง หรือการพยายามควบคุมอีกฝ่ายให้อยู่ในกรอบที่เราต้องการ มันจะสร้างความอึดอัดให้กับทั้งสองฝ่าย ทำให้ความรักกลายเป็นความกดดัน แทนที่จะเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจ การยึดติดในความครอบครองนี้เองที่บั่นทอนความสุขในความสัมพันธ์ การมองว่าอีกฝ่ายเป็นสมบัติของเรา โยม บางครั้งเราเผลอมองว่าคนที่เรารักเป็นเหมือนสมบัติของเรา ที่เรามีสิทธิ์ที่จะควบคุม จะสั่งสอน หรือจะให้เขาเป็นไปในแบบที่เราต้องการ ความคิดเช่นนี้ทำให้เรามองข้ามความเป็นปัจเจกบุคคลของอีกฝ่าย และทำให้ความรักกลายเป็นเรื่องของการมีอำนาจเหนืออีกฝ่าย ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งและบาดหมางใจ กลัวการพลัดพรากและการสูญเสีย โยม ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง มีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ความรักก็เช่นกัน เมื่อเรายึดติดกับความรัก หรือคนที่เรารักมากเกินไป เราจะเกิดความกลัวการพลัดพราก กลัวการสูญเสีย เราต้องคอยกังวลว่าเมื่อใดที่ความรักนั้นจะสิ้นสุดลง หรือเมื่อใดที่เราจะต้องจากกัน ความกลัวนี้เองที่ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันขณะในความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ สาม ขาดสติและปัญญาในการมองความรัก โยม ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ความผูกพันหรือความใกล้ชิดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สติและปัญญาในการมองความรัก เหมือนกับการที่เราจะเดินทางไกล เราไม่ได้แค่เดินไปข้างหน้า แต่เราต้องมีสติในการก้าวเดิน และมีปัญญาในการเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง การเดินทางของเราถึงจะราบรื่นและปลอดภัย แปด การรักโดยไม่รู้ตัว โยม บางท่านอาจจะรักใครไปโดยไม่รู้ตัว รักไปตามสัญชาตญาณ หรือรักไปเพราะความเคยชิน โดยไม่ได้พิจารณาถึงเจตนา หรือผลลัพธ์ที่แท้จริงของความรัก ทำให้ความรักกลายเป็นการกระทำที่ปราศจากสติ ไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น หรือสร้างความสุขที่แท้จริงให้เกิดขึ้น ขาดปัญญาในการพิจารณาความสัมพันธ์ การขาดปัญญาในการพิจารณาทำให้เราอาจจะหลงอยู่ในวังวนของความรักที่ไม่สมหวัง หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เราอาจจะมองไม่เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น หรือไม่เข้าใจถึงสาเหตุของความทุกข์ การขาดปัญญาทำให้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาในความรักได้อย่างถูกจุด และทำให้เราต้องวนเวียนอยู่กับความเจ็บปวดซ้ำๆ มองความรักเพียงด้านเดียว โยม ความรักนั้นมีหลายแง่มุม มีทั้งความสุข ความทุกข์ การให้ การรับ การเสียสละ การเรียนรู้ แต่บางครั้งเรากลับมองความรักเพียงด้านเดียว เช่น มองแต่ด้านที่สวยงาม หรือมองแต่ด้านที่ต้องเสียสละ การมองความรักอย่างขาดมิติทำให้เราไม่สามารถยอมรับความเป็นจริงได้ และทำให้เราต้องเผชิญกับความผิดหวัง เมื่อความรักไม่เป็นไปตามที่เราคิด เมื่อเราขาดสติและปัญญาในการมองความรัก เราก็เหมือนกับคนที่กำลังเดินอยู่ในความมืด ยิ่งเดินเท่าไหร่ก็ยิ่งหลงทาง และไม่พบแสงสว่างที่แท้จริงของความสุข เปลี่ยนใจแล้วความรักจะไม่เจ็บ โยม เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้แล้ว เราจะทำอย่างไรให้ความรักของเราไม่นำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่เป็นความสุขที่แท้จริงล่ะ อาตมาอยากชวนโยมให้เปลี่ยนใจแล้วความรักจะไม่เจ็บ หนึ่ง รักด้วยเมตตา ให้โดยไม่หวังครอบครอง โยม จงฝึกรักด้วยเมตตา คือการที่เราปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ การรักด้วยเมตตาไม่ใช่การครอบครอง ไม่ใช่การเป็นเจ้าของ แต่เป็นการให้พื้นที่ ให้โอกาส และให้ความเข้าใจ เมื่อเราให้ความรักออกไปด้วยเมตตา เราจะรู้สึกเบาสบาย เป็นอิสระ และความรักนั้นจะบริสุทธิ์และงดงาม สอง เข้าใจความเป็นอนิจจัง ปล่อยวางความยึดติด โยม จงฝึกเข้าใจความเป็นอนิจจัง คือการที่เรายอมรับว่าทุกสิ่งในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ความรักก็เช่นกัน เมื่อเราเข้าใจและยอมรับในสัจธรรมนี้ เราจะสามารถปล่อยวางความยึดติดในความสัมพันธ์ ปล่อยวางความกลัวการพลัดพราก และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับความรักในปัจจุบันขณะได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สาม มีสติในความสัมพันธ์ ตระหนักรู้ทุกขณะ โยม จงฝึกมีสติในความสัมพันธ์ คือการที่เราตระหนักรู้ในทุกขณะที่อยู่กับคนที่เรารัก รู้ว่าเรากำลังพูดอะไร กำลังทำอะไร และรู้สึกอย่างไร การมีสติจะช่วยให้เราสามารถสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจ ลดความเข้าใจผิด และสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้อย่างมีสติ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ซึ่งจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของเรามั่นคงและราบรื่น สี่ รักตัวเองให้เป็น เติมเต็มจากภายใน โยม สุดท้ายนี้คือการที่เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนที่จะรักผู้อื่นได้อย่างแท้จริง การรักตัวเองคือการที่เราดูแลกายและใจของเราให้ดี ให้ความสุขกับตัวเอง ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้และเติบโต เมื่อเราสามารถเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้จากภายใน เราก็จะไม่ต้องแสวงหาความรักจากภายนอกมาเติมเต็ม และสามารถให้ความรักกับผู้อื่นได้อย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองต้องขาดอะไรไป โยม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆนี้ อาตมาอยากชวนโยมทุกท่าน โดยเฉพาะโยมที่กำลังสงสัยว่า ความรักที่ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ ได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า ความรักที่โยมกำลังมอบให้ผู้อื่นอยู่ทุกวันนี้กำลังนำโยมไปสู่ความสุขที่แท้จริง หรือกำลังทำให้โยมรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์มากกว่าเดิมกันแน่ และถ้าโยมลองเปลี่ยนใจและรักด้วยสติและปัญญา โยมคิดว่าชีวิตของโยมจะอิ่มเอมและมีความสุขกับความรักได้อย่างไร ขอให้โยมทุกท่านจงมีสติในทุกการกระทำ มีปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ และพบความสุขที่แท้จริงจากภายในจิตใจ ขอให้ความรักที่โยมมีนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความเจ็บปวด แต่เติมเต็มชีวิตของโยมด้วยความเบาสบาย และอิ่มเอมใจในทุกย่างก้าว เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของ ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกการกระทำนะโยม